สวัสดีครับเซลลนท์อัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงนะครับ วันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับผมดีตรงไหนรู้ไหมครับ ดีตรงที่บริษัท Goo Inspection นะครับเป็นบริษัทการตรวจสอบรถยนต์ชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถของเรานะครับ ทั้งร้านเลยนะครับว่าอ่ารถของเรามีคุณภาพดีแค่ไหนแล้ววันนี้เขาจะตรวจสอบอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม มาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นะครับ ที่มาตรวจสอบรถของเรานะครับ จากบริษัท Goo Inspection นะครับว่า วันนี้พี่เขามาตรวจสอบอะไรบ้างอ่าครับผม พี่ครับอ่ารบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ว่าวันนี้อ่า เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถเนี่ยมาตรวจสอบด้านไหนบ้างครับ อ่าเดี๋ยวพี่ถือไมค์นิดนึง
อ่าในส่วนของผมจะหลักๆ คือจะเป็นโครงสร้างนะครับ
ครับผม
ผมตรวจทั้งหมดอ่าสามร้อยสี่สิบสี่จุดครับ
ครับผม
ครับ จะมีอ่าตรวจเช็คอุบัติเหตุ
ครับ
ด้านหน้า
ครับ
ด้านข้าง ด้านท้ายทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับตัวรถ
อ๋อสามร้อยสี่สิบสี่จุดนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
โอเค
ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะมีเป็น โอ บี ดี ครับ โอ บี ดี เช็คตัวเนี้ย
อ่า
ใช่ครับเป็นคอมพิวเตอร์
คือเสียบเข้าไปแล้วจะได้รู้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ลบโค้ดแก้ไขตรวจเช็ค
อ๋อโอเคครับพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ ดังนั้นนะครับก็มั่นใจได้ว่าคุณภาพรถของเราต้องดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีบริษัทจากญี่ปุ่นนะครับ Goo Inspection นะครับเข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถของเรา ดังนั้นลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอเคครับ